เชื่อไหมในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ถ้าเป็นฉากศักดิ์สิทธิ์มันจะไม่ได้ง่าย มันจะต้องมีอะไรก็ไม่รู้ ที่เดี๋ยวจะแบบ อุปสรรคฝนตกฟ้าร้องเกิดอะไรใด ๆ ที่มันไม่ได้ง่ายอ่ะ เหมือนตอนเล่นเรื่องสงครามเก้าทัพเป็นคุณหญิงจันทร์คุณหญิงมุกอุ้ย ศึกสุดท้ายของศึกถลางเนี่ย แล้วต้องไปยืนประกบกันเพื่อเป็นท่าเดียวกับอนุสาวรีย์เนี่ย มันไม่ง่ายอ่ะ มันไม่ได้สักที แต่พอมันถึงจังหวะที่แสงมันลงสวยๆพอดีเลยนะ มันมีจังหวะเวลาที่เฮ้ยทำไมแบบคิวดีจังเลย แสงได้อะไรใดๆนะมันกลมกลืนจนกระทั่งไปยืนประกบเป็นอนุสาวรีย์แล้วมันมีแสงสีทองข้างหลังอ่ะ
อื้อฮือ ทุกอย่างมันเป๊ะมาก
แล้วก็เหมือน เหมือนอนุสาวรีย์ต้องยืนอยู่อย่างนั้นนานมากนะคะ แต่เพื่อให้ความสมบูรณ์ของภาพ ใด ๆ ก็ออกมาในเหมือนแบบว่าทุกท่านก็เอื้ออำนวยให้เราออกมาถ่ายทอดออกมาได้ดีที่สุด